พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ใช้สำหรับในกระท่อมนาหรือครัวเรือนนะครับ ที่อยู่ห่างไกลจากกระแสไฟฟ้านะครับผม ชุดนี้ใช้ได้กับทุกอย่างนะครับ หลอดไฟ ชาร์จมือถือดูทีวีพัดลมนะครับผม เป็นระบบแปลง Aero Body นะครับ ระบายความร้อนด้วย การตั้งโปรแกรมนะครับ ระบายความร้อนอัตโนมัตินะครับ แล้วมีระบบ charger อัจฉริยะนะครับทำงานเอง สามารถปิดเปิดหลอดไฟได้ตรงเวลาแม่นยำนะครับ ตอนห้าโมงครึ่งนะครับ จนถึงหกโมงเช้านะครับผม นะครับด้วยหลอดหลอดไฟที่อยู่บนเพดานนะครับ นี่ก็เป็นหลอดที่ติดอัตโนมัตินะครับ ออโต้ มาดูแผงโซลาร์เซลล์ครับ แผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคานะครับผม อยู่บนหลังคานะครับ ใช้แผงเดียวนะครับ นี่นะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่อยู่บนหลังคานะครับ ใช้แค่แผ่นเดียวนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับของเรานะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ บ้านที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าหรือห่างไกลจากกระแสไฟฟ้านะครับ เข้าไปไม่ถึงนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ของเรานะครับ WP Solar Cell ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สี่ หก สาม แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หก หนึ่ง แปด สี่ สาม เก้า นะครับ โทรมาได้ ยินดีรับใช้นะครับ ติดตั้งทั่วประเทศไทยเลยนะครับ